จิ๋วเรียนโรงเรียนนี่เด็กเขาเรียกเด็กคอนเวนต์ใช่ไหมคะถ้าในกรุงเทพเนี่ยค่ะนะจิ๋วเรียนโรงเรียนคอนเวนต์มาก่อนนะคะ ย้อนกลับไปกลับมามากนะคะจิ๋วเรียนโรงเรียนคอนเวนต์มาก่อนแต่ว่าพวกเราเนี่ยพี่น้องทุกคนก็ได้เข้าไปเรียนโรงเรียน ในสมัยเด็กๆเนี่ยนะเราเรียนกันหลายคนค่ะพี่น้องเรา 4-5 คน นะคะ คุณพ่อคุณแม่จิ๋วเนี่ยก็นะส่งลูกมาหาคุณย่าพวกเราทุกคนได้มีโอกาสเวลาไปเรียนหนังสือเดินไปเรียน เดินไปเรียน
นะครับก็
นะคะ
แอบยืมรูป
แล้วก็มีจ่ายค่าเทอมเนี่ยพวกเรา 3-4 คนเนี่ย
มา ในกลุ่มทดสอบระบบใน
บางทีเราก็ต้องไปยืนหน้าเสาธงนะคะเวลาที่เรา
Facebook นะครับ ไม่ใช่รูปดิ แอบดึง
จะต้องสอบเนี่ยเขาก็บอกว่าให้จ่ายค่าเทอมใช่ไหมคะ
ข้อมูลวิดีโอที่กำลังไลฟ์สด ในส่วนของ
เราก็จ่ายค่าเทอมกันไม่ครบหรอกค่ะนะคะเพราะว่า
Line นะตอนนี้นะครับมาลงใน Facebook ด้วยนะก็เป็น
เราไม่มีสตางค์
2 ระบบมันทำให้สามารถอัดหน้าจอไปได้ด้วยนะครับ
นะคะเราก็ใช้แรงค่ะ
ก็เดี๋ยวจะสอน
เราก็ช่วย นะที่วัดที่โบสถ์โรงเรียนคริสต์เนี่ยก็จะมีวัดใช่ไหมคะมีโบสถ์เราก็ช่วยเอา
น้องคูณอีกทีแล้วกันนะว่าทำยังไงนะ stop ยังไงล่ะ